เหตุผลที่ไม่ควรข้าม 5 ปีนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาคุยก่อน เนื่องจากว่าช่วงนี้มี คือมันเริ่มมีแล้วอ่ะแบบ <laughs> ประมาณว่าลัทธิข้าม 5 ปีลัทธิข้าม 5.5 ปี หรืออะไรอย่างเงี้ย เอาละเดี๋ยวเรามาคุยก่อนนะครับว่าผมอยากแนะนำว่าอย่าข้าม อันนี้คือคำตอบที่ผมให้ได้ก่อน เหตุผลเป็นดังนี้ เอาละเดี๋ยวเรามาคุยก่อนนะครับ ผมจะยกตัวอย่างเอารอบล่าสุดที่เพิ่งผ่านไปเลยแล้วกันนะ มี 3 ตัว 1 ยามาโตะ 2 คิดรอ 3 ลูฟี่ อันนี้เรานับแค่ตัวใหม่เท่านั้นนะ หลังจากนั้นเรามาดูก่อนว่าทำไมผมถึงบอกว่าอย่าข้าม เหตุผลเป็นดังนี้ สมมุติถ้าคุณมีตัวใดตัวหนึ่ง เช่นยามาโตะมาคิดรอ หรือนิกะ หมายความว่า ID ของคุณจะเล่นได้ โอเคไหม หมายความว่าจะเล่นได้นะครับ ดังนั้นผมเลยอยากบอกตรงนี้ว่าเป็นไปได้ อย่าข้ามนะครับ เอาล่ะถ้าหากผมยกตัวอย่างใหม่ สมมุติว่าถ้าหากคุณข้าม และคุณไม่เปิดนะครับเอาสมมติว่าข้ามนะ หมายความว่า ID ของคุณก็จะมีเป็นแม่ใหญ่โซโลและไคโด ถามว่าไอ้3ตัวเนี้ยแม่ใหญ่โซโลไคโดเนี่ยมันลำบากกว่ายามาโตะคิดรอนิกะไหมคำตอบก็คือใช่ เนี่ยผมเลยบอกว่าพยายามเป็นไปได้นะครับ อย่าข้ามนะครับ โอเคไหมเคลียร์ไหมเคลียร์ไหมเคลียร์ไหมเนี่ยแหละผมเลยอยากให้เข้าใจถึงประเด็นนี้ก่อนพอหลังจากที่เรารู้เนี่ยสิ่งต่อมาที่เราจะต้องทำคือทุกๆครบรอบเนี่ยมันจะมีตู้แทรกยกตัวอย่างเช่นนะครับ อย่างในส่วนของตู้นิกะ มันจะมียามาโตะแทรกหรือจะมีแท้งแทรกตอนตู้คิดรออะไรเงี้ยคือมันจะมีหมายความว่าไอตอนมาหนึ่งทีเนี่ยตอนที่เปิดประเด็นเอาหลายเด้ง เช่นอาจจะเป็นสักแม่ใหญ่คู่เซตโต้ไหมสมมตินะแม่ใหญ่คู่เซตโต้อาจจะสัก 3,000 เพชรอย่างเงี้ยแต่ว่าไอ้ตู้บัตรดำเนี่ยมันการันตีอยู่ที่ 3,200 4,000 เห็นป่ะคุณก็จะได้ไปทีเดียว3ตัว EX เนี่ยผมเลยต้องการจะบอกว่าเป็นไปได้อย่าข้ามนะครับ แล้วก็ทุกการครบรอบเนี่ยคุณจะได้ขั้นต่ำอยู่ 3,000 เพชร คุณก็จะสามารถการันตีแบบแน่ๆอยู่แล้ว เอาละอันดับต่อมาที่เราจะมาคุยเหตุผลที่ว่าทำไมไม่ควรข้ามผมบอกไปละ อีกเหตุผลหนึ่งที่ผมต้องการจะบอกนะครับ ก็คือว่าสำหรับคนที่ข้ามเนี่ยคุณต้องดูด้วยว่า ID เขาเล่นหรือเปล่า ยกตัวอย่างเช่น สมมติ ID ผมเนี่ย เห็นไหมว่าผมมีเต็มๆแบบนี้เลยเนาะหมายความว่าคือผมข้ามไม่ข้ามเนี่ยคือผมก็เล่นได้อยู่ละแต่สำหรับบาง ID อ่ะมันไม่ใช่นะเว้ยคือข้ามแล้วคุณไม่มีตัวเล่นอ่ะหมายความว่าคุณแทบจะไม่อยากเล่นเลยเพราะเข้ามาตัวมันเล่นไม่ได้งงไหมเช่นอ่ะสมมติคุณมีโซโลอ่ะแล้วเข้าเกมแม่งเจอแต่นิกะเจอแต่คิงเจอแต่ถามว่าเล่นได้ไหมมันได้แหละแต่มันลำบากไหมล่ะคำตอบก็คือใช่ใช่ไหมมันไม่ได้สบายอ่ะแล้วคุณก็ต้องดูด้วยว่าคนที่ชวนคุณอ่ะเขาเล่นจริงจังแบบคุณหรือเปล่าเช่นสมมุติเอ้ยกูมาชวนข้ามนี่แหละแต่แบบกูไม่ได้เล่นนะ <laughs> งงว่าคือแค่มาชวนข้ามแต่ไม่ได้เล่นอ่ะกับอีกคนนึงชวนข้ามแต่เล่นอันนี้มันคือเราต้องแยกประเด็นก่อนไงงงไหมงงไหมเช่นแบบคนชวนข้ามแต่เล่นทีนี้เราก็ต้องดูว่าไอ้คนชวนข้ามมีตัวเล่นไหมหรือแนะนำตัวอื่นที่เล่นได้ไหมทั้งนั้นที่เราไม่ได้สุ่ม EX อ่ะเคลียร์ไหม คือมันจะเป็นประมาณนี้เช่นสมมติเฮ้ยเราข้ามมันเถอะแต่แบบตอนนี้คุณมีคิงควีนเฮ้ยเล่นยาวเลยแต่ยาวไหมเราตอบไม่ได้ถูกปะเพราะเราไม่รู้ว่ามันจะโดนหรือเปล่าแต่ว่าอย่างตัว EX พวกเนี้ย อย่างโรเจอร์อย่างเงี้ยตอนนั้นยุคอาคาเล่นไม่ได้เนาะตอนนี้แม่งเล่นได้อย่างคิดรอเงี้ยตอนเนี้ย มันก็เล่นลำบากขึ้นแต่ถามว่าเล่นได้ไหมแม่งก็เล่นได้อยู่ดีผมว่าดังนั้นตัว EX อะทุกตัวมันจะกลับมาหมด งงว่า patch นี้เล่นไม่ได้ patch หน้าเล่นได้ patch นี้เล่นไม่ได้ patch หน้าแม่ง buff เล่นขึ้นมาได้อย่างแชงน้ำเงินเงี้ย ก็เล่นได้อย่างลูฟี่หมัดถามว่าตอนนี้เล่นดีขึ้นไหมดีขึ้นเพราะว่ามีคิงเยอะถามจริงๆนิกะโคตรชอบเลยคุณใช้จังหวะสวนได้เช่นตอนคิง skill มาใช่ป่ะแล้วก็คิงคองกลับ คือมันมีจังหวะสวนอะอย่างเงี้ยอย่างไคโดอย่างเงี้ยก็กลับมาเล่นได้มากขึ้นเพราะว่าไคโดแพ้จะจัดคือใครแชงกับโรเจอร์ใช่ป่ะ แต่พอเจอคิงรับมือได้ดีกว่านิกะด้วยซ้ำ งงไหมเนี่ยผมเลยบอกว่าตัวเกมมันคิดแบบนี้เสมอโดยที่จะให้ตัว EX กลับมาเล่นได้เสมอ นะครับซึ่งบางตัวเล่นไม่ได้เนี่ยแม่งก็ buff ให้เล่นได้ อะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยอยากบอกเป็นประเด็นละกันว่าเป็นไปได้อย่าข้ามนะครับเป็นไปได้อย่าข้ามเคลียร์เนาะ